มันมาเพื่อสืบพันธุ์ หนังสัตว์ประหลาดที่ทั้งโหด ทั้งหื่น วันนี้โซนสปอยภูมิใจเสนอ Humanoids from the Deep กับเรื่องราวของสัตว์ประหลาดใต้ทะเล ที่วิวัฒนาการมาเพื่อสังหารโหดผู้ชาย แล้วสืบพันธุ์กับผู้หญิงโดยเฉพาะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อชาวประมงในเมืองโนโย รัฐแคลิฟอร์เนีย เริ่มสังเกตเห็นว่าปลาแซลมอนหายไปจากทะเล ขณะเดียวกันก็มีการถกเถียงกันในเมืองเรื่องการสร้างโรงงานบรรจุกระป๋องปลาแซลมอน ของบริษัทซีแคนโคซึ่งจอห์นนี่อีโกพระเอกที่เป็นชาวประมงท้องถิ่นคนหนึ่ง เป็นกังวลว่าปลาจะหายไปในอีก สอง ปี หากสร้างโรงงานนี้ขึ้น ในขณะที่แฮงค์แฟลตเทอรี่เห็นว่าโรงงานจะนำความก้าวหน้ามาสู่เมือง หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆ เริ่มต้นขึ้น เมื่อดีกและแฮร์รี่เคสเลอร์ออกไปจับปลา และพบว่ามีบางสิ่งบางอย่าง ดึงอวนของพวกเขาอย่างรุนแรง แจ็คกี้ ลูกชายของดีกตกลงไปในน้ำและถูกสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ติดอยู่ในอวน ลากลงไปโจมตีจนเสียชีวิต ไม่นานหลังจากนั้น เรือก็ระเบิดขึ้นทำให้จิมและทอมมี่เห็นจากระยะไกล และติดต่อหน่วยยามชายฝั่งทันที ในคืนนั้น สุนัขของจิมเริ่มเห่า และถูกสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวใหญ่กระโดดออกมาจากต้นไม้ และโจมตีอย่างดุร้าย ในตอนเช้า จิมและแคโรลภรรยาของเขา พบซากสุนัขของพวกเขาที่ถูกทำลายจนจำไม่ได้บนชายหาด
ประธาน Canco Incorporated สัญญาว่าจะนำงานและเพิ่มการจับปลาให้กับเมือง เขาก็ได้คุยโม้ไว้ว่านักวิทยาศาสตร์ซูซานเรกกำลังวิจัยเพื่อทำให้ปลาแซลมอนตัวใหญ่ขึ้น และเพิ่มจำนวนเร็วขึ้น จอห์นนี่อีเกิลมาถึงงานพร้อมกับซากสุนัขที่ตายแล้วของเขา และกล่าวหาแฮงค์ว่าลงมือฆ่ามัน ก่อนจะประกาศว่าเขาจะฟ้องร้องเพื่อทวงคืนที่ดินตามสิทธิของชนพื้นเมืองอเมริกัน และหยุดการสร้างโรงงานของแคนโคซะ เหตุการณ์นี้นำไปสู่การทะเลาะกันในที่สุด ตัดฉากมาที่ริมหาด หญิงสาวสองคนชื่อเพกกี้และเบกกี้ ถูกสัตว์ประหลาดจับตัวไปบนชายหาด และถูกปู้ยี่ปู้ยำจนสาสมใจ ในเวลาต่อมา จิมและซูซานก็บังเอิญไปพบร่างของเพกกี้ที่นอนหมดสติ ร่างกายก็ถูกคลุมด้วยสาหร่ายทะเล แต่ยังมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้ยังมีคู่รักอีกคู่ที่ตั้งแคมป์ริมหาดถูกโจมตี แฟนหนุ่มของสาววัยรุ่นถูกจัดการไปทันที ส่วนผู้หญิงถูกฝืนใจอย่างรุนแรงเพื่อสืบพันธุ์ เช่นเดียวกับลินดา แฟนสาวของทอมมี่ก็ถูกสัตว์ประหลาดพุ่งเข้าโจมตีขณะขับรถกลับเมือง ทำให้รถตกสะพาน และระเบิดจนเธอเสียชีวิตคาที่ จอห์นนี่และจิมพาซูซานไปที่ห้องทดลองของเธอ หลังจากที่จับสัตว์ประหลาดมาได้หนึ่งตัว ซูซานได้ตรวจสอบเจ้ามนุษย์เงือกอย่างละเอียด และพบว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้กำลังกลายเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และมีสมองขนาดใหญ่มาก เธอคาดว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ เป็นผลจากการทดลองทางพันธุกรรมของบริษัทแคนโค ที่ฉีด ดี เอ็น เอ Negative ไฟว์ ที่สร้างขึ้นเพื่อให้ปลาแซลมอนเติบโตเร็วขึ้นอย่างจวดจ้าด แต่ปลาแซลมอนที่ถูกทดลองได้หลบหนีออกไปในช่วงพายุเข้า และปลาอื่นๆคงได้กินมันเข้าไป และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์เงือก ซูซานสันนิษฐานว่าสัตว์ประหลาดฉลาดพอที่จะเห็นมนุษย์เป็นคู่แข่งแย่งแหล่งอาหาร ดังนั้นพวกเขาจึงรีบไปเตือนผู้คนว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ทัน ไอ้พวกมนุษย์เงือกได้บุกออกมาจากใต้ท่าเรือและเริ่มโจมตีผู้คน พวกมันฆ่าผู้ชายทั้งหมดที่ขวางหน้า ในขณะที่พยายามจับผู้หญิงทุกคนที่เห็นมาปั๊มเด็ก จิมและซูซานตัดสินใจเทน้ำมันเบนซินลงในอ่าวเพื่อจุดไฟเผาพวกมันไปเลยทีเดียว จนพวกมันที่เหลือไหม้เป็นตอตะโก แครอภรรยาของจิมก็ถูกโจมตีในบ้านของเธอ แต่เธอสามารถต่อสู้และฆ่าสัตว์ประหลาดไปได้สองตัว ในที่สุดสัตว์ประหลาดในน้ำก็ถูกเผาจนเกรียมเป็นปลาเผา แต่พวกที่อยู่บนบกก็ยังคงโจมตีผู้คนต่อไป ในตอนเช้าจิมและแครอไปที่ท่าเรือเพื่อเช็คดูความเสียหาย ในตอนสุดท้ายซูซานช่วยเพ็กกี้หญิงสาวที่ถูกมนุษย์ปลาขืนใจไปตอนต้นเรื่อง เธอได้ตั้งท้องและก็ได้ท้องโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วผิดปกติ ในที่สุดเธอก็คลอดลูกในโรงพยาบาล แต่ยังไม่ทันได้คลอด ทารกประหลาดคล้ายสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆ ก็ตัดสินใจว่าไม่รอและรีบโว้ยพุ่งออกมาจากครรภ์ของเธอผ่านทางกระเพาะอาหารของเธอซะเลย ทิ้งให้เพ็กกี้เสียชีวิตคาเตียง
และหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนน ห้าจุดเจ็ดทับสิบ จากคะแนนผู้ใช้ หนึ่งหมื่นสองพัน คนบน ไอ เอ็ม ดี บี นักวิจารณ์และผู้ชมมักมองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้แย่มาก โดยเน้นไปที่ฉากแอคชั่นที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาด และการหื่นใส่ผู้หญิง สัตว์ประหลาดในเรื่องนี้คือ สิ่งมีชีวิตกึ่งสัตว์น้ำคล้ายมนุษย์ที่หื่นกระหาย พวกมันมีรูปลักษณ์เป็นสัตว์ประหลาดชุดยางที่ทำออกมาได้ดี มีสมองขนาดใหญ่และฟันแหลมคม ในด้านการแสดง การแสดงโดยรวมถือว่าใช้ได้ สนุกสนานพอที่จะทำให้คุณติดตามเรื่องราวได้ ส่วนจุดด้อย บทแทบไม่มีอะไรเลย ฉากปั๊มปั๊มไหลฉากเกินไป ทำให้หนังถูกวิจารณ์ว่าต่ำชั้น และไร้ศีลธรรม ไม่เหมาะกับผู้ชมทั่วไป หรือคนที่ชอบหนังมีสาระ หรือมีเนื้อเรื่อง เกร็ดเบื้องหลังหนังก็น่าสนใจเพราะว่าตอนที่กำลังถ่ายทำหนังเนี่ย ผู้กำกับบาร์บาร่าพีเตอร์สเขาคัดค้านในการเพิ่มฉากโป๊และทะลึ่งตุงตัง แต่โรเจอร์คอแมนเขาแอบถ่ายเพิ่มเอง พี่พีเตอร์สแกเลยขอถอดชื่อออกจากเครดิตหนังซะเลยเพราะว่าอายจัด แต่ว่าบริษัทกลับบอกว่าถ้าจะถอดชื่อออกเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าตังค่าตัดต่อชื่อเอง เธอไม่ยอมจ่าย เข้าโปรแกรมช่างหัวมันซะเลย แต่หลายปีต่อมา เธอให้สัมภาษณ์ว่ามันก็เป็นหนังขยะเล็กๆ ที่ดูสนุกเหมือนกันนะ <laughs> แล้วคุณล่ะ ชอบหนังเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ